แดดร้อนจริงวันนี้ กัดกัดแล้วครับ อยู่ครับ นี่ครับ เต็มคอ เต็มเต็มเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ดูปลากัน นี่นะครับ กัด นะครับนี่กัดเข้าเต็มเต็มเลยครับกบยางเต็มคอเลย สุดยอด